สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แพน Love Tarot นะคะ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot ไปดูกันว่าตอนนี้นะเขานะคะ คนในใจของคุณหรือคนคุย เขาคิดว่าคุณคิดอะไรอยู่ เขาอาจจะคิดแทนคุณนะ <laughs> ไปดูกันนะคะ ว่าเป็นเช่นใด เออ จริงด้วย ตอนนี้เขาจับตาเฝ้าดูสถานการณ์ตัวคุณน่ะ อาจจะส่องคุณอยู่นะคะ เนี่ย ส่องดูคุณไพ่ The Star เกิดขึ้น ว่าเขารู้สึกว่าตอนนี้ตัวคุณน่ะ มีเสน่ห์มาก <coughs> มีคนชอบเยอะ แล้วเขาก็แอบคิดด้วยว่าการที่เขาอ่ะในอดีตอ่ะหรือที่ผ่านมาไม่ว่างคุยกับคุณหรือมีเวลาไปทำอย่างอื่น ยกเว้นไม่สานสัมพันธ์กับคุณน่ะ คุณเริ่มที่จะไม่แคร์แล้ว แล้วก็ไม่คิดที่จะตามติดเขาเหมือนกับแต่ก่อนนี้แหละ เออ นี่ยิ่งทำให้เขาอ่ะ มีความรู้สึกว่าคุณ คุณเปลี่ยนไปเยอะ แอบคิดด้วยว่าที่หายหายไปอ่ะ ที่ไม่ตามเขาแบบแต่ก่อน คุณน่าจะมีคนคุยใหม่แล้ว เพราะตัวคุณตอนนี้มันโดดเด่นทั้งเรื่องการงานทั้งเรื่องส่วนตัว จนเขาอ่ะรู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะไปต่อไม่รอแล้ว <laughs> อย่างนี้ เพราะที่ผ่านมาเขานั่นแหละที่เป็นคนกักความสัมพันธ์ครั้งนี้ มีการไปคุยกับคนแปลกหน้า เพื่อนเพื่อนร่วมงาน ถ้าเขาเดินทางบ่อยก็คุยกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย มีการแลกไลน์ขอเบอร์โทรกันคุยกันไปเรื่อย แต่ในการคุยนั่นน่ะ เอาจริงนะ ไม่ได้หวังผลอะไร ก็แค่คุยไป แล้วก็อยู่ในช่วงที่ขาขึ้นไง กำลังฮิตฮอตประมาณเนี้ย ก็เลยอยากที่จะดูว่าถ้าเขาไม่คุยกับคุณเนี่ย คุณจะรู้สึกแบบไหน รู้สึกกระวนกระวายใจไหมว่า โอ้โห เขาเนี่ยนะ มีคนมารุมล้อมเยอะอย่างเงี้ย อยาก อยากที่จะดูมีคุณค่าในตัวเองไง แรกๆคุณก็รู้สึก The Tower รู้สึกร้อนรนกระวนกระวาย เฮ้ยเขาหายไปไหน ทำไมเขาไม่คุยกับฉัน ฉันคุยไปต้องเยอะตั้งแยะตอบเข้ามานิดเดียวว่าครับค่ะ อะไรแค่นั้น คุณรู้สึกสงสัยว่าคนนี้แอบซุ่มทำอะไรนะคะ แต่มาตอนหลังคุณเริ่มรู้แก้วแล้ว อ๋อ ก็คงจะไปคุยกับคนเยอะแยะ คุณก็แค่ไม่สนใจ แล้วก็บริหารเสน่ห์กับตัวเอง ก็แค่